สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถใช้งาน 1 คันครับ สมาชิกท่านใดกำลังเล็งหารถเอาไว้ใช้งานในงบเบาๆนะครับ ลองมาชมรุ่นนี้ดูนะครับ สภาพสมบูรณ์ครับ Honda Civic ตาโตนะครับ ปี 2000 1.6 auto น้ำมันล้วนไม่ติดแก๊สนะครับ สภาพใหม่มากๆเลย ลองชมดูได้นะครับ แต่ก็แจ้งมานะครับ แล้วก็เห็นว่ามีจุดมีริ้วรอยมี ตำหนิบ้างนิดหน่อยนะครับ ตามเวลาของรถนะครับ ก็นานมาแล้วครับ ไม่ได้เก็บทำก็ใช้ ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง VTEC นะครับ พร้อมใช้ครับ ใครสนใจไปดูรถทดลองขับ ตรวจสอบเอกสารกันได้เลยนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ภายนอกก็ใช้งานได้ปกติ ภายในก็สมบูรณ์ครับ ตัวนี้เปิดมาที่ 69,000 บาทนะครับ สนใจจริงก็โทรเจรจาต่อรองราคากันดูได้เลยนะครับ รถอยู่ที่รังสิตนะครับ สนใจเน้นให้โทรนะครับ อะไรที่ขาดหายไปสอบถามกับเบอร์โทรได้เลยนะครับ ให้คลิกที่ชื่อคลิปนะครับ รายละเอียดก็จะขึ้นมานะครับ นี่นะครับ สภาพภายในก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ตามงบประมาณนะครับ ถือว่าสมบูรณ์และก็น่าจะแจ่มเลยครับ งบประมาณขนาดนี้ ต่อรองกันดูก็น่าจะได้รถสวยๆไปใช้กันนะครับ ใครที่เน้นหารถไว้ใช้งาน ลองชมลองตัดสินใจดูได้เลยนะครับ ที่สำคัญต้องไปทดลองขับดูนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ ยังไม่เก็บทำก็ขายตามสภาพอย่างที่บอกนะครับ รถบ้านก็เจอประมาณนี้นะครับ ก็ขายตามสภาพแบบไหนแบบนั้น ใครซื้อได้ก็ซื้อเอาไปเก็บไปทำประมาณนี้นะครับ มันจะต่างกับรถเต็นท์กับรถพ่อค้านะครับ ต่างกันแบบนี้นี่เอง ชวนชมนะครับ ใครสนใจ ก็ไปทดลองขับเจรจาต่อรองกันดูนะครับ รถใช้งานได้ปกตินะครับ สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็แจ้งชัดครับ ไม่ได้หมกเม็ดอะไร สนใจก็ให้โทรเจรจาสอบถามกันไปดูก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ครับคันนี้